สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าชิกกอกนะคะ ย่าจะพา เอฟ ซี มาดูเห็ดกันนะคะ เห็ดที่วังปู่ของเรานะคะโอ้ยพี่น้อง เยอะมาก เดี๋ยวพามาดูพามาดู ที่ศาลาคุณยูโร ดูโอ้ เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี เหลืองเออเอออยู่เลย ดู ค่ะ นี่คือศาลาคุณยูโรนะคะใต้ศาลานะคะ เห็ดนี้จะออกเยอะมาก โอ้พี่น้อง อันนี้คือเห็ดผึ้งนะคะ เห็ดน้ำผึ้ง โอ้เห็ดน้ำผึ้งนะคะ เดี๋ยวย่าเก็บเก็บเก็บ อันนี้คือใต้ศาลา ธิดาเศรษฐีนะคะ เราเก็บก็ลำบากอยู่นะคะ เอฟ ซี แต่ก็ต้องเก็บนะคะ ไปแกง แกงใส่บวบนะคะ เราซื้อบวบมาโน้นฝั่งโน้น เยอะมากเลย เยอะมาก อืม ได้แล้ว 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 เอฟ ซี ได้แล้ว อ่ะ เอาไป เอาไปกัน เอาไปแกง เอาไปแกง ดูดูดู แกง ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บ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  นำไปรวมกับเพื่อนๆนะคะ ของแต่ประดาเก็บมา เก็บเห็ดน้ำหมากมาเมื่อกี้นะคะ แล้วเราก็จะไปรวมกัน โอ้ เก็บเก็บไม่หวานไม่ไหว เอฟ ซี เยอะมาก โอ้ ค่ะ โอ้โอ้โอ้เร็วเร็ว เก็บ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  เก็บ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  โอ้ โอ้ไม่หวานไม่ไหว เก็บ เยอะมากเยอะมาก มา โอ้จะได้ทอดเกิบเลยเจ็บ
อัดลงอัดลงเข้าไป ปล่อยสิบเอ็ดโมง
มาเห็ดกับข้าวสุพิมลคนโก้
นั่นละเห็ดหยัง เพราะว่ามันไม่มีข้าวเจ้า
ป้านี้เป็นมหาหุงแป๊บเดียว บอกเจ้าจะทำเสร็จเข้าสุกพอดี
เออใช่
เขามีหุงเยอะ
ไม่หมายพูดถึงว่าข้าวเจ้ามันก็หุงแป๊บเดียวเอง แต่ไม่ต้องหุงเยอะเนาะ
เสือบอกเขาผัด
ถ้าตอนนี้ถ้าค่อยคิดไอ้
ผัดบวบอะไรไอ้หมูหมักไว้ไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้ที่ค่อยคิดนี่นะ
มันหมดแล้ว
หมดแล้ว
เอามาซอยก็ได้หมูนะเอามา
ค่อยจะต้มก๋วยจั๊บ
แต่มันมีหมูต่อนอยู่
ซอยก็ได้ หมูตอนก็มี
ถ้าที่ค่อยคิดเดี๋ยวค่อยจะ
สองกิโลผม
กินเส้นแต่เช้าเลยเหรอ
ซื้อมา
เส้นกินตอนบ่าย
เออกินข้าวก่อน เมื่อวานก็เส้นทั้งวันเมื่อวานไม่กินข้าวเลยนะ
หนูกินถ้วยเดียว
เดี๋ยวป้าที่บ้านจะเอาน้ำออกจากหม้ออ้าวหม้อก๋วยเตี๋ยวหายไปไหนแล้ว
เดี๋ยว
หม้อนั้นข้าวเหนียว เราจะซ้อนน้ำหม้อก๋วยเตี๋ยวออก
ถ้าค่อยเห็นยัง
ใครซ้อนออกยาก
เอาคือเพื่อสารนี่นะค้างว่าก๋วยเตี๋ยวทาน
ใครเหรอป้าดาเหรอ
กระดาษนะ
เออ
เมื่อวานไปก็น้ำมนต์
ไหนดูดิ
ไอ้ไอ้น้ำมนต์บอกว่า
เออ
วันนี้หนูจะ
เออ
อ๋อสงสัยเขาจะ
กิน
ใช่ใช่ใช่
ล้าง
วันนี้หนูจะกินชาบูชิเพราะว่า ตอนนี้อ่า อะไรนะลำไส้เรากรอบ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 น้ำมนต์
อืม
เออ แม่วันนี้จะกินชาบูชินะเพราะตอนนี้รู้สึกว่าลำไส้จะร้องกรอบกรอบกรอบสมนบอก
รอคอยล้าง รอใส่ไม่ดา
จานนั่นแหละ
นี่ไม่ดานั่นแหละ
ก็สรุปเลยเมื่อวานก็เลยไม่ได้กินข้าวเลย
แม่แล้วก็จะหุงข้าวสองถ้วย
ทิมเหรอ
ฮะ
อืมน่าจะจิ้มแล้วมันเหลืองเอาเหอะแล้ว
ไหนเหลือง
ว่าจะทำใส่ไข่
กินได้
ชะอมย่าเพิ่งเก็บมาเมื่อวานเห็นอยู่
เออเก็บมาเมื่อวาน
เออ
เพราะว่า
แต่มัน
ผัดใส่ไข่หรือทอดใส่ไข่
ย่าเก็บแล้วแกก็ไม่ได้เอาไปใส่ตู้ไง
พริกแกงส้มเรามีไหมอ่ะ
พี่แกงส้มไม่มีมีแต่แกง
เหลือก็เอารถตก กระปุกไว้ก็ได้ เอ็ดเลย
นี่ไงพริกแกงส้มปุ๊แกงส้มชะอ็มไข่
แกงเผ ด
ฮะ
โอ้ยเห็ดบ่
แกงเผ็ด
เห็ดบ่เป็น
ค่อยคนไปซื้อมา
คนกรุงเทพอะไรทำแกงส้มไม่เป็น
คนกรุงเทพเพลอข่อยบ่ได้แม่น
อีสานเตรียมตัว
แกงส้มมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะเสือ มันเยอะนะ
น่ะ
ว้าวเพื่อละเห็ดแล้ว
เป็นง่ายๆละกิน
อันนี้คือเห็ดอะไรย่ะ
เห็ดพึ่ง
โอ้ยจะกินส่วนไหนของมันคือมันน้อยแท้
มันแซ่บเลยมันคือคือคือเลยนี่
นั่นเหรอ
อืม อร่อยมาก
ถ่ายคลิปดีกว่าก่อนที่จะ
ต้องกินให้หมดนะ ข้าวอ่ะเสือต้องกินสามเวลานะ
อืม
เนี่ยมันมันเหลือทุกวันเลยมันเป็นข้าวเย็นเลยอ่ะดูที่ในหม้อน่ะ
แต่ยังไม่ต้องหุงหลายไง
นู่นน่ะ
เออก็แค่สองถ้วยเอง
ไม่ต้องหุงเยอะ
อันนี้นี่มันเอาเอาดมมึงดูดมมึงดู
นู่น
มา
มันไม่ได้เสียบ่หรือ
ถ้าเสียค่อยรู้เลย
ไม่เสียก็ไม่ต้องหุง
เสีย
มันเสียดายข้าวไง
อ่าเสียเอาไปให้
กินออกแล้ว
ให้ปลา
เราก็เอาไปให้น้อง
ให้ปลา
ก็ได้ปลาก็ได้
นี่แหละแค่นี้พอแล้ว
เออเขาจะไปให้ปลา
อ้าวกระจาดอันนั้นคือตีลังกาลงไปทางท่านจ้ะ
หมา
นี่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 
เออหมามันเข้ามา หมากระโดดเข้าในนั้นนี่เสื้อผ้าเดี๋ยวเอ็ดอันนี้เด้อคนนี้เด้อ เอาตะตะข่ายเงินนี่ เอาไม้เอาตรงเอาบันไดมาตะข่ายเงิน
อะไรเดี๋ยวนี้หมามันมันติดอะไรไหม ติดเท้าติดสปริงเตอร์กระโดด
โอ้ยนี่แม่มึงหัว
โอ้ ย่าถ่ายคลิปหรือยัง
ตายอยู่
ถ่ายแล้ว
แต่ไม่เป็นไรหรอก
ค่อยก็ถ่ายเหมือนกัน คำอุทานมันไม่ได้เกี่ยวกัน
ค่ะมันไม่ได้เกี่ยวอะไร อ๋อระเบิด ผู้ไทยนี่จะว่าโอ๊ยตายละผู้ไทยเลยเนี่ย โอ๊ย เอาหนีบเฮาคือแบบโอ้ย
อันดับแรกก็จะทำผักก่อน อันพัดบวบ ป้าตะบ้านพัด
ปัฐบาลน่ะเปิดมันออกอยู่แล้วนี่เนาะ ปัฐบาล
นะ
เปลือกเนี่ยเอาออกใช่ไหม
ต้องหรอกวันนั้นเอาเปลือกออกไม่อร่อยเลย
มันอร่อยบ่
ไม่อร่อย
มันแก่พูดได้นี่นะมันแข็งแล้ว
นะ เฮ้ย
อืม
ไปเสือดูย่าปอกบวบเสือ
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องปุ๊แม่น้องมิวนะคะ หลังจากที่เราไปซื้อของมานะคะ
เนี่ยอย่าปอกแบบนี้
เราก็
ปอกไปไหน
จะมาทำเมนูอะไรทุกคน
ปอกไปเลยจ้ะ
ชะอม
เอานี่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 
โอ้เอาให้อันนี้ไม่อันนี้
ย่าเอาลึกมั่งบางมั่งลึกมั่งหนามั่งไม่เอา
รู้แล้ว ตำน้ำพริกกะปิด้วย กะปิเราก็มีแล้ว
นั่นแหละแบบนั้นเลยย่าเอาเอาแบบเปลือกมันติดมั่งนั้น นั่นแหละแบบนั้นแหละก็ต้องใช่นั่นแหละอย่างนั้นแหละอร่อย
อ๋อกระต้องกระแป้ง
แบบนั้นแหละ ผงนัวสักเล็กน้อย มื้อเช้าของเราตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงนะทุกคนกว่าเราจะทำเสร็จก็ประมาณสิบโมง
โอ้พอมือเดียว ต้องกินเยอะ ยายยายปุ๊
ยาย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 มันกินได้ไหมยายยาย ยายยายยาย
กินได้เด็ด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 อ่ะป่ายมันเลยปุ๊บ อืมหั่นเอาเลย กลับมาอัดเด็กมาจากบ้านอันลูกสาวผมมัน
เอาแค่นี้พอ เราต้องเติมพลังก่อนมีงาน เรียบร้อย แล้วก็อะไรต่อ ตำน้ำพริกกะปิค่อย ไข่ลาย
อยู่สองคนไม่เห็นแล้วช่วยกันขน
อะไร อันนี้กระทะทอดอะไร
ทอดปลาหมึก
ผลิตภัณฑ์ สินค้าของมนโอมโฮมซับด้วยนะครับผมนะใหม่ล่าสุดตอนนี้เราก็มีแล้วนะฮะ ปลาหมึก เจาะตาปลาหมึกแพปลาหมึกผ่ากลางนะรวมถึง ปลาริวกิว
ก็ปลาริวกิว
ป้าดิวกิว
แล้วก็กุ้งแห้งนะ น่ารับประทานทุกเมนูนะฮะหนึ่งเก้าเก้า ส่งฟรีถึงบ้าน
ไปว่าผัดต่อเลยนะ
ไม่มีค่าขนส่งนะ
ต่อเลยเดี๋ยวค่อยจะจะ
ห่อเดียวก็ส่งให้นะครับ อันนั้นอะไรอะไร
ริวกิว
ไข่อะไรไข่เจียวชะอม
ไข่เจียวชะอมไหม
ไข่กี่ฟอง
ไข่สาม
ไข่สามฟองชะอมหนึ่งหนึ่งกรัม ทางนี้ก็ จัดแจงล้าง
จ้ะล้าง
ทางโน้นก็น่าจะผัดบวบ
แบ่งแบ่งเราเราแบ่งหน้าที่กันเราแบ่งหน้าที่กัน
นะฮะผัดบวบนะฮะคุณผู้ชมนะ
แบ่งหน้าที่กันอะไรด้วยนี่แหละล้าง ช่วยกัน เสร็จเร็วเร็ว
ก็ฝาก นะช่วยกันติดด่านให้กำลังใจนะอยู่กับพวกเราอย่างน้อยสักห้านาทีก็ยังดีนะครับ
อ่า
ไข่เจียวชะอมไหม
เฮ้ยหอมอยู่โอเคอยู่ ไหนจานอยู่ไหน โอ้
เป็นไงพี่น้อง
สีเหลืองกรอบ เหลืองทองน่ารับประทาน มาดูตรงนี้ใกล้ๆหน่อยสิ ตรงนี้ห้าช่องหนึ่งมาดูตรงนี้หน่อย ความลงนิดนึงงอลงงอลงอีกนิดนึงมองไม่เห็น
เกินเวอร์แล้ว เสร็จไป โอเค
ต่อไปก็จะเป็นการผัด
ผัด
บวบใส่ หมูคุณผู้ชม
อ้าหอมหอมชะอม
หอมเนาะไข่เจียวชะอมเวรี่น่ารับประทาน
เออหอมมากเลยชะอม เก็บมาจากบ้านลุงเต่าเมื่อวาน
เอาเหรอ
อืมเก็บมาจากบ้านลุงเต่าเมื่อวานยับเข้าไป
อื
อร่อยมาก
ม
อืม นี่
ทีนี้ ไปที่บ้าน
นะ
ไหนผัดข้าวทางไหน นะคะ ป้าไทยบ้าน
อันนี้เป็น
อันนั้นคือจะ
เมนู
น้ำส้มค่อยนะนี่
ใส่อะไรน่ะ
นี้สูตร
นะคะ
ฮะ
สูตรนี่
สูตรป้าไทยบ้านก็คือตั้งน้ำมัน
อ๋อเอาเครื่องปรุงมารวมกัน
แล้วก็ปรุงรวมกัน
ไม่ต้องกระหยอดทีละอย่างเลย
ไม่ต้องเหยาะทีละอย่าง
อ๋อผสมเครื่องปรุงที่เราคิดว่าเราจะใส่ให้เกิดความแซ่บความอร่อยลงไป
กระเทียม
อืม
คนโคเลโคเลรวมกันไว้ในถ้วยเลย อืม
ต้องเคาะกระทะให้ดังใช่ไหมถึงจะอร่อย
ยิ่งดังยิ่งอร่อย
ดังนี่เลย
หมู ไป
ไฟแรง
ลงทรงเพลง
ใส่หมูลงไปหลังจากใส่กระเทียมเนาะ แล้วก็นี่นะฮะที่ผสมเอาไว้นะฮะ อืม กลิ่นหอมขึ้นมาแล้ว
ล้างไว้ใช่ไหมโอ้ยมีแล้วแปลกปลอม
บวบ ขยับขยับ ขยับขยับขยับ
เออ
ๆใส่โลดผัดลงด้วยกันแล้วแหละ
อะไรอ่ะ
เห็ดผึ้งเห็ดผึ้ง
เอ้าเหรอ
เก็บที่ศาลาที่ดาเศรษฐีเห็ดผึ้งน้อย
มีเห็ดผึ้งน้อยด้วย
อืม
ใส่น้ำไปหน่อยนึงทำให้บวบมันยุ่ย
อ๋อมันจะได้นุ่มไวกว่า
อ่าจะได้นุ่มมันจะได้ยุ่ยมันจะได้อันนี้
อืมเพราะรู้สึกว่าบวบมันจะ สวนิดนึงนะฮะ
วันนาน
ปิดฝาไว้ก่อนตับ
ปิดไฟประกอบ อ่ะ ลาดอีกซ้ำสอง ให้สุกสิไปเปื่อยๆนะเด้อ
ลืมใส่เนี่ยเนาะ
ไหน
ผักแครอทเนี่ย
เอา
เออ
อ๋อจะได้
แครอท
มันจะได้เป็นสีสัน
จะได้มีสีสันอ่า
เอาใส่ไหม
สต็อป
ไม่ต้องไม่ต้องละ
ไม่ไม่ทันบอก
ไม่ทานมันต้องใส่ใส่ก่อนด้วยแหละแครอทมันสุกช้ากว่า
เอาไว้รอบหน้า ลืม
บ่
มาส่องใกล้แม่
ไปแน่ บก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  อย่างเดือดดุเดือดดูเดือดมาก
อ๋อ
อ่ะของค่อยจะอ่ะไป
เออ กดให้เขายัง เขาจะเข้าไปบ้าน
ยาเสือเข้ามาก็
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดี
ใช้ทำปก